ของลุงจิมนะคะ เพราะว่าลุงจิมไม่กินหมูก็น้าหมีก็เอากระดูกไก่ที่ติดเนื้อไปให้ ถ้วยนี้ก็ของน้าหมีนะคะ ใส่หมูค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีก็จะหาเรื่องกินแล้วค่ะ <laughs> คือกินต้มวุ้นเส้นมันก็ธรรมดาเนอะ เพราะว่าเราเป็นคนที่กินรสแซ่บอยู่แล้วค่ะป่ะ ก็เลยทำต้มยำค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้น ต้มยำ เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าใช้วุ้นเส้นเนาะ อันนี้ไก่น้าหมีก็แล่มาจากที่กระดูกไก่อะค่ะ ก็มาต้มน้ำซุป น้าหมีต้มน้ำแรกไปเททิ้งไปแล้วนะ อันนี้เป็นน้ำต้มที่สอง ก็จะทำให้น้ำใสค่ะ วิธีการของน้าหมีก็แบบนี้นะคะ ก็ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้เดือด น้ำใส่เกลือนะคะ น้าหมีจะมาแช่หัวไชเท้า เขาก็จะไม่ขืน โอเค ปล่อยไว้ค่ะ เดี๋ยวน้ำต้มสุกเราก็ น้ำต้มเดือดเราก็ไปใส่ หลังจากใส่หัวไชเท้าไปสักพักแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่แครอท แครอทอันนี้สุกง่าย น้าหมีก็เลยหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เพื่อเขาจะได้ไม่เละค่ะ แล้วก็เซลเลอรี่นะคะ ใส่ลงไป ก็รอให้น้ำซุปเขาสุกดีๆ แล้วก็น้ำซุปจะหวานมากค่ะ เทียมนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้เยอะ เราใช้นิดเดียวน้ำ เพราะน้าหมีกินแค่สองคนไงคะ ไม่ได้ทำเยอะมากมายก็เลย เนี่ย แล้วก็ไม่มีรากผักชีนะคะ รากผักชีที่เก็บไว้หมดแล้ว ก็ใส่ต้นผักชี ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ตำ ปล่อยไว้สักครู่ถึงเขาจะลอยแบบนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเขาเดือดแล้วเขาก็จะค่อยๆเละแล้วก็ไปเป็นน้ำซุปเลยกลมกลืน ซีอิ๊วขาวนะคะ จะเป็นเกลือและผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไป รสชาติตามใจชอบค่ะ น้าหมีไม่ชอบกำหนดตายตัว เพราะว่าแต่ละคนกินไม่เหมือนกัน โอเค ปิดฝาได้แล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยชิมเนาะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ จะใส่ผักลงไป ลวกนะคะ ตอนนี้ก็มี ดอกกระหล่ำอย่างเดียวที่เราเหลืออยู่ในตู้เย็น ผัก เราไม่ซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไป ข้างนอกอะค่ะ หลายวัน เราไม่อยู่บ้านอะผักมันก็จะเสียใช่ปะ น้องหมีกับลุงอย่างเงี้ยแหละ จะเตรียมแผน เวลาเราซื้อของมาเราก็จะทำกิน ให้แบบเหลือน้อยที่สุดนะคะก่อนจะออกข้างนอก ก็จะใส่วุ้นเส้นไปด้วยเลย ถ้วยนี้ก็เป็นของลุงจิมนะคะ เพราะว่าลุงจิมไม่กินหมูก็น้ำหมีก็เอากระดูกไก่ที่ติดเนื้อไปให้ หลังจากตักให้ลุงแล้วใช่ไหมคะ ลุงไม่กินหมู น้ำหมีก็จะใส่หมูลงไป ส่วนอันนี้นะคะเราก็จะทำเป็น เดี๋ยวก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วน้ำหมีก็ ตักใส่จาน หมูสุกแล้วนะคะก็จะตัก ถ้วยนี้ก็ของน้ำหมีนะคะ ใส่หมูค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ พอดีพริกป่นที่พี่สาวให้มาหมดเนาะ นี่ยังโชคดีมีพริกป่นของ ไวไว <laughs> อันนี้ของไวไวค่ะ ไวไวหรือมาม่าวะเนี่ย อ๋อมาม่าเพื่อนๆ